อยากกระโดดเชือกแต่พื้นที่น้อย นี่เลยฮะ PANDO 2 in 1 Smart Jump Rope เชือกกระโดดอัจฉริยะ กระโดดได้โดยไม่ต้องมีเชือก มาพร้อมโหมดออกกำลังกาย เหมือนมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเลยครับ PANDO เชือกกระโดดอัจฉริยะตัวนี้ใช้วัสดุที่ดูดีมากครับ มาพร้อมกล่องกันกระแทกที่ดีไซน์สวยเกินราคา ด้ามจับกระชับมือ น้ำหนักกำลังดี เหมาะกับการกระโดดเชือก ไม่เบาไปหรือหนักไปครับ เชือกยาวสูงสุดถึง 3 เมตร แข็งแรง เพราะทำจากลวดเหล็กหุ้มด้วย PU สามารถปรับสั้นหรือยาวได้ตามการใช้งานเลยครับ และถ้าใครอยากใช้แบบไร้สายก็สามารถทำได้ครับ แค่ใส่ลูกตุ้มนี้เข้าไปแทนเชือกกระโดด เราก็สามารถกระโดดเชือกภายในห้องของเราได้ครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่กลางแจ้ง หรือมีห้องสูงๆแล้วครับ ตรงแกนหมุนของเชือกจะใช้ลูกปืนแบริ่งในการทำงานทำให้การกระโดดลื่นไหล ออกกำลังกายได้ต่อเนื่อง ต่างจากเชือกกระโดดธรรมดาทั่วไปครับ ด้านข้างจะมีจอ LED บอกจำนวนครั้งที่กระโดดได้ มีระบบแจ้งเตือนแบบสั่นที่ด้ามจับ เมื่อถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ หรือการออกกำลังกายเสร็จสิ้นครับ แบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้ 150 ชั่วโมง สามารถชาร์จด้วยไมโคร USB รองรับแอปพลิเคชัน PANDO ผ่านบลูทูธ 5.0 เพื่อดูข้อมูลการออกกำลังกายครับ เพราะเจ้าแอปตัวนี้สามารถบันทึกข้อมูลการออกกำลังกาย ทั้งแคลอรี่จำนวนรอบกระโดด เวลา ความถี่ต่อนาที แถมยังมาพร้อมกับโหมดการออกกำลังกายทั้งหมด 3 แบบครับ โหมดที่ 1 Free Training โหมดนี้จะทำการบันทึกจำนวนรอบถึงระยะเวลาในการกระโดดโดยอัตโนมัติ และจะหยุดบันทึกข้อมูล หากเราหยุดนิ่งไป 5 วินาทีครับ โหมดที่ 2 Timing Training โหมดนี้เราจะสามารถกำหนดระยะเวลาที่เราจะกระโดด เพื่อบันทึกจำนวนรอบการกระโดดของเราครับ และในโหมดที่ 3 Count Training ในโหมดนี้เราจะกำหนดจำนวนรอบการกระโดดที่เราต้องการเพื่อดูว่าเราใช้เวลาทั้งหมดไปเท่าไหร่ เรามาสรุปกันอีกครั้งครับ PANDO 2 in 1 Smart Jump Rope Shopee ว่าดีครับ ใช้งานได้ในพื้นที่น้อยๆ เช่นคอนโด หรือในบ้าน สามารถบันทึกผลการออกกำลังกายของเราได้ครับ ส่วนข้อสังเกตก็คือ ควรเก็บรักษาให้ห่างจากแสงแดด เพื่อยืดระยะเวลาการใช้งานครับ สำหรับสายสุขภาพที่สนใจ วันนี้เรามีส่วนลด 30%สูงสุด 230 บาทจำนวน 5 โค้ดมาแจกด้วยครับ เพียงกรอกโค้ด RBT 730 ก็จะได้รับส่วนลดไปเลยครับ ส่วนลิงก์สินค้าเราแนบไว้ให้ใต้คลิปแล้วครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel Shopee Thailand ของเราด้วยนะ ไว้พบกันใหม่ EP หน้าครับ